โอเค หนูก็จะมาทำให้ดูนะว่ามันทำยังไง ก่อนอื่นก็ต้องมีกระดาษ A4 ใยสังเคราะห์ แล้วก็ ปากกา marker หรือว่าสีก็ได้ แล้วก็เลือกรูปแบบที่เราจะทำมา แล้วก็หยิบกระดาษมาหนึ่งแผ่น แบ่งครึ่ง อันนี้หนูจะทำเป็นคอนเน่ให้กูพินนะ
พับครึ่งก่อน พอพับครึ่งเสร็จแล้วก็เอากรรไกรมาตัดเลยหรือว่าจะใช้มีดก็ได้ พอตัดเสร็จแล้วก็จะได้มาสองแผ่นใช่ไหมก็จะเอาด้านหนึ่งเป็นด้านหน้า อีกด้านหนึ่งเป็นด้านหลังนะ นี่หนูก็จะวาดลายคอนเน่ลงไปบนกระดาษนะ ใครเลือกลายอะไรก็ใส่ได้เลย เดี๋ยว
ก็จะใช้ดินสอ หรือถ้าใครแม่นๆก็ ใช้ปากกาเลยก็ได้ แต่หนู เกลียด กลัวเขียนผิดแล้วก็ต้องลบอีก นี่คอนเน่ก็จะเขียนเลย ก็จะได้อย่างนี้ คอนเน่ เสร็จแล้วก็ เขียนรายละเอียด นี่ มันได้แล้ว นี่ก็จะเป็นคอนเน่นะ แล้วก็ อันนี้อีกแผ่นหนึ่งเป็นด้านหลัง ใส่โค้ดไว้ อันนี้ก็จะว่างๆหน่อย โอเค ต่อไปแล้วก็จะเอาสี พวกนี้ สีเมจิกสีอะไรแบบต่างๆอ่ะมาระบาย หรือว่าสีไม้ก็ได้สี อะไรก็ได้ที่เป็นสีมาระบาย
Skip to my loo, my darling.
Skip to my loo, skip to my loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my loo, my darling.
Loo, skip to my loo, Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
นี่ก็จะได้มาอย่างนี้นะ เสร็จแล้วก็ระบายที่อื่นต่อ โอเค ต่อ
Cows in the
นี่ หนูได้แล้วนะ
moo. Cows in the
ระบายสีเสร็จแล้วโอ้ยยังไม่เสร็จ
pasture, moo moo moo. Skip to my loo, my darling.
นี่น่าจะใช้เป็นสีส้มแบบนี้ละกันเนาะ
My loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo.
นี่หนูระบายได้ครึ่งทางแล้วนี่
Off to Texas 2 by 2. Off to Texas 2 by 2.
อีกชิ้นหนึ่งก็เหมือนกันนะ ก็ระบายให้หมดเลย แต่ว่าตรงบาร์โค้ดนี้ไม่ต้องระบายนะ
Skip to my loo,
เหมือนในห้าง
loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo.
นี่หนูก็ทำเสร็จแล้วนะคอนเน่ แล้วก็ด้านหลัง ต่อไปหนูก็จะเอาก็เทปอันเนี้ยใส่นะ
Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Skip to my loo, my darling. Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo.
นี่เสร็จแล้ว
Darling.
ต่อไปก็จะเอาอันนี้น้อง <coughs> เอาใยสังเคราะห์ใส่เข้าไป งัดเข้าไป ก็ลองบีบดู ว่าได้หรือยัง บีบหยับได้ไม่เป็นไรเพราะว่ามันเอาไว้สำหรับการบีบโดยเฉพาะ ถ้าทำเสร็จแล้วแล้วลมมันออกก็เอากระเทปมาปิด โอเคได้แล้วล่ะ
เราก็จะเอาก๊อตเทปมาปิดตรง ทางที่เราใส่ ใยสังเคราะห์เข้าไป
นี่ ได้แล้ว ที่เหลือก็เหลือแค่ปิดรูนะ นี่ได้อย่างนี้แล้ว ปิดได้ โอเค บ๊ายบาย